เปิดออกมานะคะ เพื่อนๆจะเจออายแชโดว์12
Wait,
สีนะคะ นี
please slow down.
่
Hey,
โอ้
do you miss me now?
นี่คือสวอชทุกสีนะคะ
On certain days,
สวัสดีค่ะ สวัสดีแกมช่องแกมมิสไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวพาเลตาออกใหม่จาก Urban Decay นะคะ นั่นก็คือตัว Urban Decay Naked Wild West ตัวนี้นะคะทุกคน เป็นน้องงูเหลือมงูหลามมากๆให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ซื้อมาแบบ 2-3 อาทิตย์ได้แล้วมั้งแกมแบบยุ่งมากไม่มีเวลามาเล่นให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วแกมเนี่ยยังไม่เคยลองเปิดตัวนี้ใช้เลยนะคะ ได้เห็น packaging ข้างนอกไปแค่รอบเดียวแล้วแบบสวยมากเป็น packaging ที่สวยมาก นี่ให้เพื่อนๆดูไกลๆนะคะ ว่า packaging ของเขาเนี่ยมองไกลๆจะเป็นอย่างนี้นะ มองใกล้ๆเนี่ยเขาจะมีความแบบสะท้อนแสงนิดนึงทุกคนเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นรายละเอียดเนาะว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นน้องงูเหลือมจริงๆเลยเป็นพลาสติกที่มีความทนทานนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแกมเคยมีตัว Urban Decay Naked Heat นะคะ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยแกมขายไปแล้วนะคะ packaging ตัวนี้กับตัวนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีความหนักกว่านิดนึงทุกคนแล้วก็ packaging ข้างนอกเนี่ยสวยกว่าของเก่าเยอะมากเขาเป็น magnet ทุกคนคือเป็นการดูดนะ จะไม่เหมือนตัว palette Naked อื่นๆนะคะ นี่เปิดออกมานะคะ เพื่อนๆจะเจอ Eye Shadow 12 สีนะคะ นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวกระจกเหมือนเดิมก็คือยังไซส์ยังเห็นตาเท่ากันเหมือนเดิมนะคะ palette Naked เป็น palette หนึ่งที่กันแบบชอบมาก เพราะว่าเวลาพกไปไหนมาไหนเนี่ย เห็นตาเต็มสามารถแต่งตาได้จริงนะคะ คือดีไซน์ของแปรงเขาอะเปลี่ยนไปแล้วก็รูปตัวแปรงของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย จะมีความแบบเป็นใสๆเนาะแล้วก็แปรงเมื่อเปรียบเทียบกันนะคะนี่ แปรงตรงนี้จะมีความเล็กกว่า แล้วก็หันมาด้านนี้นะคะ แปรงตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบ แบนกว่านิดนึงทุกคน นี่นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาลองใช้แปรงอันนี้กันด้วยนะคะ ว่าแปรงที่เขาให้มาเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ทีนี้ทุกคนโอ้ สวยมาก อย่างแรกมาสวอชกันก่อนเลยไหมสวอชกันก่อนเลยเนาะหลังมือแกมนะคะ เป็นหลังมือที่ไม่มีรองพื้น ไม่มี primer ไม่มีอะไรเลยนะ
Halfway. On certain days, it's hard to say. I thought I saw you crying, but you told me that it was just the rain. Just rain.
โอ้ โอ้ สีส้มอันนี้นี่คือแบบว่า โอ้ my god โอ้ นี่คือสวอชทุกสีนะคะ บนผิวที่ไม่มีอะไรเลยนะคะเขาแบบมีความ แน่นอยู่ทุกคน คือตอนแรกที่แกมเห็น palette เนี้ยเขาแบบไม่ได้ทำให้แกมตื่นเต้นมาก เพราะเรามีความรู้สึกว่าสีบางสีอะมันเหมือนแบบเป็นสีที่เรามีอยู่นะคะ แต่พอมาได้สวอชอย่างนี้แล้วแบบเฮ้ยเนื้อแน่นมาก เนื้อแน่นจนแบบโอ้ตอนเนี้ยเริ่มตื่นเต้นละตื่นเต้นละทุกคนแกมไปเขียนคิ้วแล้วก็ไปลงแก้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ palette นี้กันนะคะ อย่างแรกนะแกมก็จะใช้สีขาวอันนี้นะคะเซตทั่วเปลือกตาแกมเลยนะคะ แล้วแกมก็จะใช้สองสีนี้นะคะ เริ่มคัดเบ้าตานะ
Certain days, it's hard to say that you've been sad and I'm the one to blame. Thought I saw you crying, but you told
ตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเหมือนแบบน้ำตาลเทาๆ มีความเป็นโทนเย็นนะคะ สร้าง เบ้าตาให้มันลึกขึ้น จะแบบว่าลากสี น้ำตาลอันนี้นะคะ คือเข้ามาให้สุดตรงนี้เลยนะคะ ไปจะใช้สีเทาที่เข้มที่สุดตรงนี้นะคะ แค่นี้ก็คือแบบ สวยมาก มีความแบบเป็นงาน smoky มาก นี่นะคะ จริงๆแล้วอันนี้ก็คือแต่งเป็นลุคหนึ่งได้เลยนะคะ จบแค่นี้กรีดอายไลเนอร์ก็คือเป็น1ลุคได้เลยนะ ใช้สีส้มอันนี้นะคะ สี Ghost Town นะ ทำให้เบ้าเราเนี่ยมีความ dramatic เข้าไปอีก
It's hard to say that you've
นะทุกคนแกมีความรู้สึกว่าแบบสีเขาเข้ากัน ได้ดีมากเลย แต่ว่า เดี๋ยว ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความเข้มนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะดีเอง ทีนี้แกมขอใช้สี text ตรงนี้นะคะ นี่
What's the point of flying if you only make it half of the way? Halfway. On certain days, it's hard to say. I thought I saw you crying, but you told me that it was just a
สวยมาก ไปนะคะ แกมใช้สี Luster อันนี้นะคะ จะเป็นสีคล้ายแบบ สีสนิมสนิมนิดนึงนะคะ ลงทุกคนนี่นะคะ คือตาที่แกมแต่งออกมาได้นะ บอกเลยว่าใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าแกมแบบอยากใช้สีให้ครบทุกสีนะคะ เพื่อนมันก็จะเห็นว่ามีความ dramatic พอสมควร มีความแบบใช้ในชีวิตประจำวันไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเนื้อสีเขาแน่นมาก เขาจะมีความ fall out นิดนึงด้วยความที่ว่าสีเขาแบบเข้มพอสมควรนะ ตอนแรกแกมก็ลืมคิดนะคะ น่าจะแบบทาตาก่อนแล้วก็ค่อยลงคอนซีลเลอร์ที่หลังนะคะ แกมก็ได้ทำการ clean up เขาไปนะคะ โดยการใช้เนี่ยcleansing wipes อย่างนี้นะคะ คือ wipes เขาออกใต้ตานะคะ ใต้ตาก็จะดูแบบ clean clean แล้วก็ดูสะอาดแบบนี้นะคะ ลองใช้แปรงของเขาดูนะคะ แก้มอะอยากลองดูว่าถ้าแต่งแบบเป็นธรรมชาติเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง
Do you miss me now?
สี Spur แล้วก็สีนูดนะคะ ผสมกัน สีเขาแบบมีความแน่นมากนะคะ จิกจิกสีขึ้นมาได้เยอะอยู่
And I'm the one to blame. Thought I saw you crying, but you told me that it was just the rain. Just rain. And what's the point of flying if you only make it
ต่อไปนะคะใช้สี Luster นะคะ
On certain days, it's hard to say. I thought I saw you crying, but you told me that it was just
คือทั้งสองด้านที่ได้ออกมาทุกคน ด้านนี้จะมีความแบบเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็ด้านนี้นะจะมีความแบบเป็น dramatic dramatic นิดนึงนะคะ
Make it last until it comes back. No.
กลับมากันแล้วค่ะทุกคนนี่คือตาที่แกมแต่งออกมาได้นะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะมีความแบบดูเป็นธรรมชาติขึ้นมา ส่วนด้านขวานะคะ จะเป็นงานแบบเล่นกับสี แบบแต่งตาอลังการใหญ่ ๆ นิดนึงนะคะ นี่คือสองข้างที่แกมแบบแต่งออกมาเพื่อนๆชอบด้านซ้ายหรือว่าด้านขวามากกว่ากันนะคะสำหรับแกมคือแกมชอบทั้งสองข้างเลย สวยสวยอยู่นะคะ palette นี้นะคะนี้นะคะ อย่างแรกเลยแกมต้องบอกก่อนว่าแกมชอบ packaging มาก packaging สวยมากนะคะนี่นะคะ แปรงก็คือใช้งานได้ดีเหมือนเดิม สามารถจิกสีขึ้นมาได้ดีเหมือนเดิมนะคะ เราจะมารีวิว palette ตัวนี้กันนะคะ palette Naked ตัวเดียวที่แอมเคยใช้นะคะ คือตัว Urban Decay Naked Heat นะคะเนี่ยจะออกแนวแบบมีความแบบเป็นโทนส้ม brick brick นิดนึงนะคะ เมื่อเทียบ palette นั้นกับ palette นี้นะคะตัวนี้จะผสมทั้ง warm tone นี่นะคะ warm tone นี่แล้วก็ cool tone cool tone ก็คือนี้นะคะ ไว้ด้วยกันทุกคน เพื่อนๆสามารถแต่งได้ทั้ง warm tone แล้วก็ cool tone เลยนะคะ เนื้อ palette นี้กับเนื้อตัว Urban Decay Naked Heat นะคะ แกมแอบชอบเนื้อ matte ของ palette นี้มากกว่า เนื้อ matte ให้สีที่ชัดเจนมากนะคะ อย่างตัวเนื้อสีเขียวอันนี้ทุกคน เขียวตัวนี้นะคะ ถ้าเป็น palette อื่นของยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยที่แกมเคยลองใช้มานะคะ เวลาเกลี่ยไปบนตาแล้วอ่ะเขาจะปัดสีความเป็นสีเขียวออกกลายเป็นสีเทาแบบเข้มๆหรือสีดำแบบเข้มๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นทุกคนมีความแบบเป็นเขียวชัดเจนนะคะ แล้วก็แกมชอบเนื้อ matte palette นี้มาก คือบอกเลยนะว่าตัว Naked Heat ว่าเนื้อ matte แบบเฮ้ยโอเคแล้ว อันนี้คือดีกว่า เนื้อสีมีความแน่นมาก แน่นมากนะคะ นี่ เนื้อแน่นจริง ส่วนตัวเนื้อ shimmer นะคะ ก็มีความแบบเหมือน palette อื่นทุกคนไม่ได้แตกต่างจากตัว Naked palette อื่นมากนะคะ นี่ก็มีความวาว มีความแบบเกาะตาประมาณหนึ่งนะ palette นี้จำเป็นไหม บอกเลยว่าถ้าเป็นมือใหม่นะคะ อาจจะไปดู palette อื่นดีกว่า เพราะว่าน่าจะมีบางสีที่แบบเพื่อนๆไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ลุคที่แกมีความรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติลุคเดียวที่เพื่อนๆสามารถแต่งได้จาก palette นี้ ก็คือลุคนี้ทุกคน ก็คือลุคนี้นะคะ คือถ้าสมมติว่าใช้สี ส้ม กับสีน้ำตาลก็ได้ แต่ว่ามันก็ยังแบบยังมีความเข้มอยู่นะคะสำหรับแกม อ่ะอย่างสมมติว่าแกมแบบอยากจะเพิ่มสีน้ำตาลเข้าไปใช่ปะ มันก็ยังแบบมีความเป็น สีเทาๆ มีความ smoky เป็นสีน้ำตาลนิดหนึ่งก็นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 2,250 บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆมี point ใน Sephora นะคะ 500 point มันก็คือลดได้อีก 10% นะคะ แกมก็ได้ลด palette นี้มา 10% นะคะ ได้ลองมาใช้จริงๆแล้วอะชอบกว่าที่เห็นครั้งแรกมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคามาก มีความรู้สึกว่าไม่เสียดายเงิน ไม่เสียดายเงินนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ ก็คือสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลย แล้วเดี๋ยวแกมมาตอบนะคะนะส่วนวันนี้นะคะ น้องแกมลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไง เราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้แกมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ